สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาวิธีทำคานแบบง่ายๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คานทับหลังนะครับเพื่อนๆนี่คานทับหลังของตัวหน้าต่างนะครับ ก็จะตัดอิฐบล็อกนะครับ ตัดอิฐบล็อกออกครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณสิบเซนนะครับเพื่อนๆ เก้าถึงสิบ เซนนะครับ ก็เอาฝั่งที่มันเป็นรูนะครับ ก่อไว้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็เจียลงไปนะครับ ใช้ใบใบเจียขอบลงไปเพื่อจะวางแนวเหล็กด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะเสริมความแข็งแรงนะครับ ข้างในนี้ก่อนวางเหล็กก็จะเอาปูนกอกลงนะเพื่อนๆ เอาปูนกอกลงนะครับ เสร็จแล้วค่อยเอาเหล็กวางลง แล้วก็เอาปูนปิดทับเหล็กอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆ ส่วนฝั่งผนังก็เหล็กยาวยึดกับบล็อกไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคานทับหลังครับพอรับแรงได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าจะให้ดีก็จะเป็นแบบนู้นครับ เป็นเอ็นทับหลังนะครับนี่ใช้ไม้แบบผสมปูนก่อเทนะครับนี่ตัวนี้ก็จะแข็งแรงครับ ตัวนี้ก็พอได้หน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ยาวมากนะครับ เสริมเหล็กไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็นสร้างรีสอร์ทเองนะ ก็ค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำคานทับหลังแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ